หนังไล่เชือดเป็นอย่างนี้แหละแซม รอยเลือดมันเยอะ นี่ของเธอใช่ไหม มีทางเดียวที่จะรู้ได้
ฉันคือสิ่งสุดท้ายที่ดิวอี้เห็นก่อนมันจะตายด้วยไม่อยากเชื่อฉันจะได้ฆ่าพวกแกทั้งคู่ ไม่มีใครช่วยแกทันหรอกเรื่องแกมันจบแล้ว ถึงเวลาส่งคบเพลิงต่อแล้ว
งั้นเอาไปเลยนางบ้า อยากเป็นเกียรติหน่อยไหม
หนนี้ตาเธอ ไม่ไม่หยุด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 ฉันขอโทษจริงๆเรื่องดิวอี้
ตายห่าซะ
ขอให้บันเทิงนะ
หยุดนะ ทำตอนจบฉันชิบหายหมด แซม แซม โอเค เธอจะยังไงต่อล่ะฮะ เข้ามาอำเสียงผีฉันเหรอ หรือใส่หน้ากากผีหลอกให้ฉันสะดุ้ง ไม่หรอก เพราะเธอคือผู้ร้าย และผู้ร้าย มันจะตายตอนจบ นี่มันคือกฎ
ฉันจะบอกกฎใหม่ให้
มันคืออะไรไม่ทราบฮะ ว่าไง
แกอย่าแย้มกับลูกฆาตกรต่อเนื่อง
หยุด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 ก่อน เราเราตอนจบ ของฉันละ
แบบนี้ไง
ระวังด้วยมันฟื้นมาทุกที
โอเคแล้วล่ะ
ฉันยังชอบบาบาดุกอยู่ดี
โอเคนะ
พี่ไหวนะ
อือฮึ
นี่ทั้งหมดเป็นเพื่อนคุณใช่
เราขอโทษจริงๆ ขอตัวค่ะ ขอโทษนะคะคุณ ว่าไง
ไง
เธอจะไม่เป็นไร
คราวนี้ช่วยพาไปโรงพยาบาลอื่นได้ไหม
อือฮึได้สิ
พร้อมจะไปหรือยัง
เดี๋ยวพี่มานะ โอเค
พวกคุณทำได้ดีมาก ตอนนี้นั่งรอเตรียมออกจากที่นี่นะคะ
ซิดนีย์ เกล ขอบคุณพวกคุณ สำหรับทุกอย่าง พวกคุณไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันรอดแน่ ฉันรอดเสมอ
คุณพูดถูก เรื่องไม่หนีมัน
เสียใจด้วยนะ
คุณเป็นไงบ้าง
อีกสองสามวันค่อยมาถามนะ แต่อย่างน้อยฉันก็รู้แล้วว่าจะเขียนอะไร
อะไรเหรอ
ไม่ใช่นี่แน่ <laughs> ให้พวกบ้ามันไร้ตัวตนไปซะ อาจจะเป็นเรื่องคนดีที่เคยเป็นนายอำเภอที่นี่ก็ได้
ฉันอยากอ่านเรื่องนั้นนะ
ขอถามอะไรแปลกๆหน่อยนะ
เอาสิ
ฉันจะรอดต่อไปใช่ไหม
ในที่สุดแหละ
เดี๋ยว แซม แซม แซม
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่มีพี่เธอห้ามไปไหนเด็ดขาด ไม่ต้องห่วง พี่จะจับมือเธอไปตลอดทางเลย
เอาล่ะถ้าจะพาเธอไปต้องมีตำรวจไปด้วย เธอพร้อมเคลื่อนย้ายแล้วนายเช็คเรียบร้อยแล้วนะ สวัสดีครับ ผมโรเจอร์ ตอนนี้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วเหยื่อสองรายโดนเชือดสภาพเละมาก เราเพิ่งเจอผู้บาดเจ็บ
ยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ใน
จนกระทั่งวันนี้ภายในบ้านหลังนี้เคยเกิดเรื่องราวที่น่าสลดใจ คืนนี้เรื่องราวใหม่ก็ได้จบลงเช่นกัน ทางตำรวจยังไม่มีข้อมูลมากนักเนื่องจากกำลังรวบรวมหลักฐาน อย่างที่คุณเห็นนี่คือสถานที่ที่เพิ่งเกิดเหตุอาชญากรรม ยังไม่ทราบจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ บางคนถูกรถพยาบาลนำตัวออกไปในขณะที่เรากำลังรายงานอยู่ นี่เป็นเรื่องที่กำลังรอสรุปและเราจะแจ้งให้ทราบในช่วงต่อไป